คริสเตียน เอริคเซ่นกลับมาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนนี้นะครับด้วยการประเดิม หนึ่ง ประตูให้กับทีมชาติเดนมาร์กหลังจากที่เมื่อเรา สาม ปีที่แล้วเขาต้องเจอกับเหตุการณ์หัวใจหยุดเต้นนะครับในเกมนัดประเดิมสนามของยูโร สองพันยี่สิบ ครับขณะที่บอลเวคฮอส อาริโซนาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสวมบทบาทฮีโร่ซัดประตูชัยให้ทัพอัศวินสีส้มจากการสัมผัสบอลครั้งแรกของเจ้าตัวครับคลิปนี้เราจะคุยกันในแมนยูสตอรี่แฟนผีรวมพลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เก็บตกผลการแข่งขันสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ สอง นักเตะของทัพปีศาจแดงทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับต่างทำประตูให้กับทีมชาติของพวกเขาได้ครับทั้งในรายของคริสเตียน เอริคเซ่นรวมถึงพี่ม้าเวาท์ เวกฮอสครับ เริ่มจากคู่แรกครับช่วง สองทุ่มนะครับเนเธอร์แลนด์เอาชนะโปแลนด์ได้ สองหนึ่ง นะครับได้ประตูชัยจากเวาท์ เวกฮอสช่วงท้ายเกมครับ ประตูชัยในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาจากการสัมผัสบอลครั้งแรกของเวาท์ เวกฮอสครับอดีตศูนย์หน้าตัวยืมครับของทัพปีศาจแดงที่กลายเป็นซุปเปอร์ซับให้กับทัพกังหันสีส้มนะครับได้รับชัยชนะในนัดนี้ไปแบบหืดจับกันเลยทีเดียวครับ โดยไฮไลท์ในประตูนี้ครับคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของการลงมาสัมผัสบอลครั้งแรกแล้วเป็นประตูเนี่ยนะครับยังมี story ในวันถ่ายภาพ photoshoot นะครับประจำศึกยูโรครั้งนี้อีกด้วยครับซึ่งในวันนั้นนะครับได้มีการถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ถามนักเตะนะครับว่า นักเตะแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบใครกันบ้างครับส่วนมากเนี่ยก็จะตอบเป็นชื่อของนักฟุตบอลในดวงใจครับอย่างซาฟี่ซิโมนตอบว่าเนย์มาร์ครับเมมฟิสเดปายตอบโรนัลโด อาร์ ไนน์นะครับ จนกระทั่งมาถึงคำตอบของเนธานอาเก้ครับที่ตอบแบบไม่มีใครคาดคิดนะครับนั่นคืออาเก้ตอบว่าเวาท์ เวกฮอสครับ ซึ่งปรากฏว่าเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอาเก้เป็นคนแอสซิสต์ให้กับพี่ม้าครับได้ทำประตูชัยอีกด้วยครับจนแฟนบอลในแห่กันแซวว่านี่คือลูกแอสซิสต์ของอาเก้ครับที่มอบให้กับไอดอลของเขาอย่างเวาท์ เวกฮอสครับ ฝ่ายของโรนัลด์คูมันนะครับกุนซือของเนเธอร์แลนด์ก็ออกมาชมฟอร์มของเวกฮอสในเกมนี้นะครับบอกว่า ครึ่งแรกเนี่ยทีมไม่สามารถหาพื้นที่วิ่งได้มากนักแต่ผู้เล่นแต่ละคนนั้นก็ มุ่งมั่นแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดีเยี่ยมเวกฮอสลงสนามมาแล้วใช้โอกาสเดียวเพื่อทำประตูได้หลังผ่านช่วงหนึ่งชั่วโมงเราควรนำด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งแต่เราไม่สามารถส่งลูกเข้าประตูนั่นคือเรื่องของความอันตรายเพราะโปแลนด์เกือบยิงได้แต่สุดท้ายเราโชคดีและผลิตประตูที่สองได้สำเร็จ ตอนเริ่มเก็บตัวทีมชาติผมพูดคุยกับเบคฮอสเพื่ออธิบายถึงหน้าที่ของผู้เล่นในแต่ละคนในการสตาร์ตตัวจริงหรือลงสนามในช่วงครึ่งหลังเพื่อสร้างความแตกต่างเขาค่อนข้างหงุดหงิดกับคำอธิบายและผมคิดว่ามันเป็นการตอบสนองที่ดีเขาทำงานอย่างหนักเพื่อโอกาสในการลงตัวจริงนั่นคือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่น เวคฮอสช่วยทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นด้วยคุณภาพที่แตกต่างออกไปเขาเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ได้ดีมากและแน่นอนว่าเขาสามารถออกสตาร์ทตัวจริงในอนาคตนั่นคือตัวเลือกที่เราตัดสินใจเพื่อทีม คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่คู่ที่สองครับช่วงห้าทุ่มนะครับเกมที่สโลวาเนียนั้นเสมอกับเดนมาร์กหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้แม้ว่าจะออกเสมอครับแต่หนึ่งอย่างที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษครับนั่นคือคริสเตียน เอริคเซ่นครับหลังจากที่เมื่อสามปีที่แล้วครับในการลงสนามนัดแรกในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เขาหัวใจหยุดเต้นครับแล้วก็หมดสติกลางสนามจนเกือบที่จะไม่สามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้อย่างร้ายแรงที่สุดก็อาจจะเสียชีวิตเสียด้วยซ้ำครับ แต่กลับมาในครั้งนี้ครับราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วันผ่านไปครับเอริคเซ่นคนเดิมกลับมาลงสนามนัดแรกในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับเขากลับมาพร้อมกับความมุ่งมั่นและก็วิ่งพล่านไปทั่วทั้งสนามครับและสามารถประเดิมซัดประตูแรกให้กับเดนมาร์กในทัวร์นาเมนต์นี้แต่เสียดายครับที่มันไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ทัพโคนมนั้นเก็บสามแต้มในเกมนัดนี้นะครับหลังจากโดนตามตีเสมอในช่วงครึ่งหลัง หลังจบเกมครับเอริคเซ่นเปิดใจว่าเขามีความสุขมากๆครับที่ได้กลับมาเล่นในศึกยูโรอีกครั้งหนึ่งครับอีกทั้งยังประเดิมด้วยการทำประตูได้อีกต่างหากเอริคเซ่นบอกว่า ยูโรครั้งนี้เรื่องราวผมมันแตกต่างจากครั้งที่แล้วโชคดีที่ได้ลงเล่นหลายเกมนับตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นผมรู้สึกมั่นใจเมื่อได้ลงสนามและผมมีความสุขที่ได้เล่นการเล่นยูโรเป็นเรื่องพิเศษเสมอผมพอใจมากๆที่ยิงประตูได้ผมติดอยู่ในใจมาตลอดว่าผมไม่เคยยิงประตูในศึกยูโรได้เลยแต่ในใจของผมไม่มีอะไรนอกจากฟุตบอลผมมีความสุขที่ได้ช่วยทีมแล้วก็ยิงประตูได้ ปิดท้ายด้วยคู่ดึกครับช่วงตีสองครับเกมที่อังกฤษนั้นเอาชนะเซอร์เบียได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณผู้ชม ไฮไลท์ในเกมนี้นะครับนอกจากเรื่องของผลงานของทีมชาติอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับ ไฮไลท์สำหรับสาวกปีศาจแดงก็อยู่ที่การลงสนามของคอบบี้ไมนูครับที่มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนัดนี้นะครับกับการประเดิมติดทีมชาติลงเล่นในรายการใหญ่เป็นครั้งแรกครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีโอกาสลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับจนสุดท้ายเนี่ยเซาเกตต้องหนีบมาเป็นหนึ่งในยี่สิบหกขุนพลทีมชาติอังกฤษครับ สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับแม้ว่าเต็งหนึ่งอย่างอังกฤษนั้นจะประเดิมชัยชนะได้สำเร็จนะครับแต่ดูเหมือนว่าฟอร์มของพวกเขาจะไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับแฟนๆสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็พอจะเข้าใจได้ครับหากเราลองมากางสถิติในเกมนี้ออกมาดูปรากฏว่าตลอด เก้าสิบ นาทีครับพวกเขามีโอกาสยิงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นครับซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยครับคุณผู้ชมในแง่ของรูปเกมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ออกมาในเชิงที่แหมติดหน้าเบื่อหน่อยๆครับโอกาสยิงของทั้งสองทีมรวมกันแค่สิบเอ็ด ครั้งนะครับอังกฤษเนี่ยมีห้าเซอร์เบียมีหกครับแถมเรื่องของการขับเคลื่อนเกมเนี่ยอาจจะดูมาค่อนข้างช้าแล้วก็เกมดูค่อนข้างหยุดบ่อยครับแน่นอนว่าแฟนบอลจากเมืองไทยที่ถางตารอดูเกมนี้ก็ต้องมีบางส่วนที่เผลอหลับกันไปบ้างอย่างแน่นอนแหละครับผมเองก็หลับหลับตื่นตื่นเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับคุณผู้ชม ขณะที่คอบบี้ไมนูครับขวัญใจสาวกปีศาจแดงถูกเปลี่ยนตัวลงสนามนาที แปดสิบหก ของเกมนะครับแทนที่จูดเบลลิงแฮมนะครับคนที่ทำประตูได้ในเกมนัดนี้มีโอกาสสัมผัสบอลแค่สองครั้ง ก็จ่ายบอลสำเร็จทั้งสองครั้งนะครับถือว่าเวลาของเขายังค่อนข้างน้อยครับที่จะไปบอกอะไรได้มากกว่านี้ครับแต่ก็ไม่แน่ครับกับฟอร์มของทีมชาติอังกฤษที่ยังไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับขุมกำลังสำรองบางคนอาจจะได้รับโอกาสลงสนามในเกมนัดหน้าที่ทีมชาติอังกฤษนั้นจะต้องมาเจอกับเดนมาร์กนะครับซึ่งจะเป็นการดวลกันของแก๊งแมนยูโดยตรงเลยนะครับฟากของอังกฤษก็จะมีลูกพี่ลุคชอนะครับพร้อมกับรุ่นน้องไมนูส่วนเดนมาร์กก็มีคุณพ่ออริเซนกับคุณลูกฮอยลุนครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าดูกันมากๆทีเดียวนะครับสำหรับเหล่าบรรดาสาวกปีศาจแดงครับคุณผู้ชมครับอ่ะมองอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาโพสต์มาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ